สวัสดีครับ ผมชื่อนาย supakan Srikeawong รหัส 55543206036-9 ครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องฟังก์ชันเรียกตัวเอง เนื้อหาที่จะเรียนก็จะมี Introduction Factorial Tower of Hanoi Binary Search Introduction คือการเรียกตัวเอง คือ Recursion คือการทำซ้ำรูปแบบหนึ่งเหมือนการวนลูปเหมือนการวนรอบหรือลูปนะครับ ข้อดีคือในบางโจทย์ปัญหาจะเขียนด้วยลูปยากมาก แต่การใช้ Recursion จะง่ายกว่า ข้อเสียคือ Recursion ใช้หน่วยความจำ stack ของระบบ ซึ่งอาจจะไม่พอใช้งาน เรียกปัญหาลักษณะนี้ว่า Stack Overflow Factorial นะครับ Factorial อันนี้เป็นขั้นตอนที่ 1 สูตรในการเรียกตัวเองคือ n fact เท่ากับ n คูณ n ลบ1 fact ขั้นตอนที่ 2 เงื่อนไขการหยุดเรียกตัวเอง อันนี้ก็คือ5 fact ก็คือ5คูณ4 fact นะครับ และเราไม่รู้4 fact เราก็มาหา4 fact 4 fact ก็คือ4คูณ3 fact อันนี้3 fact ไม่รู้ก็คือเราก็มาหา3 fact เท่ากับ3คูณ2 2 fact 2 fact เราไม่รู้เราก็ลองมาหา2 fact เท่ากับ2คูณ1 fact 1 fact ก็คือเท่ากับ1นะครับ ทีนี้เรารู้หมดแล้ว อันนี้เป็นแบบวนลูปนะครับ อันนี้เป็นแบบ recursion Factorial นี่คือหลักการทำงานของ stack นั่นคือเข้าก่อนออกหลัง สแต็กเปรียบเสมือนกล่องใส่หนังสือใต้เตียงนะครับ ตรวจสอบดูว่า 5 fact มีคำตอบหรือยัง เราก็ใช้คำสั่ง push นะครับ ตรวจสอบว่า 4 fact มีคำตอบหรือยัง ถ้ายังก็เก็บใส่กล่องก็ใช้คำสั่ง push 3 fact 2 fact 1 fact แต่1 fact เมื่อกี้เรามีคำตอบแล้วนะครับ 1 fact ก็เท่ากับ 1 ดังนั้น จึงนับเป็นกรณีหยุดของ recursion fact เท่ากับ 1 ก็เอามาคูณกันเรื่อยๆนะครับ โดยใช้คำเมื่อกี้เราเข้าตอนเข้าเราใช้คำสั่ง push แต่ตอนออกเราจะใช้คำสั่ง pop นะครับ fact ก็จะได้เท่ากับ 120 ดังนั้น recursion จะดีกว่า loop ตรงที่มันสามารถทำซ้ำได้โดยการเรียกใช้ตัวมันเองให้ทำงานด้วยข้อมูลที่ต่างกันออกไป ทำไปเรื่อยๆจนหมดก็จะได้คำตอบออกมาเอง ต่อไปเรื่อง Tower of Hanoi เป้าหมายคือย้ายจานทุกจานมาอยู่ที่เสาปลายทางให้หมดโดยเรียงตามขนาดของจานในลักษณะเดิม โดยพื้นฐานแล้วจะมีเสาอยู่ทั้งหมด 3 ต้น และมีจานสวมเสาเหล่านี้อยู่ ตามตำนานเล่าว่ามีจำนวนจานอยู่ทั้งหมด 64 จาน แต่ในโจทย์ปัญหานี้เราแค่ 3 ก่อนก็พอ ข้อกำหนดคือเราจะย้ายจากเสาต้นทางเสาที่ 1 ไปยังเสาปลายทางคือเสาที่ 3 โดยมีเสาที่ 2 เป็นเสาพัก ก็จะมีข้อห้ามคือห้ามจานใหญ่ทับจานเล็กนะครับ ขั้นตอนการย้ายมี 3 ขั้นตอนนะครับ 1. ต้องย้ายจากข้างบนไปพักจนเหลือจานเดียว แล้วค่อยย้ายจานล่างสุดไปไว้ที่ปลายทาง แล้วก็ย้ายจานที่ 1 มาไว้ที่เสาที่ 3 ก่อน ตรวจดูว่าต้นทางเหลือจานเดียวหรือยัง ถ้ายังไม่หมดให้ทำจนกว่าจะหมด อันนี้ก็ย้ายจานที่ 2 มาไว้เสาที่ 3 ไม่ได้ เพราะที่เราบอกเมื่อกี้ครับ จานใหญ่ทับจานเล็กไม่ได้ เราจึงย้ายจานที่ 2 มาไว้ที่เสาที่ 2 คือเสาพัก จานที่ออกมาจากต้นทางต้องมาอยู่ที่ปลายทางทั้งหมด ดังนั้นย้ายจาน 1 อีกที แล้วก็ย้ายจานที่ 1 มาไว้เสาที่ 2 อันนี้ย้ายได้ครับ เพราะ เนี่ยขั้นตอนการย้ายมี 3 ขั้นตอนดังนี้ ย้ายจานใหญ่สุดไปไว้เสาปลายทางได้เลย ย้ายมาไว้ ขั้นตอนที่ 3 เป้าหมายครั้งนี้คือจะต้องย้ายจานจากเสาพักทั้งหมดไปยังเสาปลายทางให้ได้ ซึ่งขั้นตอนคือเป็นการเรียกงานย่อยๆออกมาหรือ recursion นั่นเอง แล้วก็ย้ายจาน 1 มาไว้ที่เสา 1 ก่อน จากนั้นก็ย้ายจานที่ 2 มาไว้ที่เสาที่ 3 ครับ ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือเป็นเงื่อนไขการหยุด สูตรในการเรียกตัวเองคือ hn เท่ากับ 2h n ลบ1บวก1เทคนิคคือพยายามหาความสัมพันธ์ของจานก่อนหน้ากับจานปัจจุบันให้ได้ นี่ก็กำหนด m ให้เป็นจำนวนจาน i เท่ากับเสาต้นทาง j เท่ากับเสาปลายทาง m คือจำนวนจาน i คือเสาต้นทาง j คือเสาปลายทาง k คือเสาพัก หาได้จาก 6 ลบ i ลบ j เลข 6 เกิดจากการเอาจำนวนเสาทั้งหมดลบด้วยเสาต้นทางและเสาปลายทางนะครับ อันนี้ก็จะย้ายจากเสาต้นทางไปยังเสาพักอันนี้ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ก็ย้ายเสาพักไปไว้ที่เสาปลายทางครับ ข้อสังเกตฮานอยจะทำงานเมื่อ m เป็น 1 เป็นต้นไปจึงจะเริ่มทำงาน ยังมีอีกหลายโจทย์ที่ใช้ recursion เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ มักใช้ในกรณีที่ไม่ต้องการเขียนลูปหรือเขียนลูปลำบาก ก็สามารถเอา recursion มาแก้ปัญหาได้ครับ ดังนั้นนับจากนี้ไปหากมีการวนรอบเกิดขึ้น เราต้องมาคิดก่อนว่าจะใช้ลูปดีหรือว่าใช้ recursion ดี ต่อไปเรื่อง binary search เอาไว้ไปเจอกันในเรื่อง Divide and Conquer นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ